สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ยายแอ๋วหัวเถิก มายามเห็ดหนังไก่อีกพันธุ์หนึ่งชนิดหนึ่งที่เคยจ่งเพิ่นไว้เพิ่นใหญ่เด้อจ้า จักว่าสิเป็นจั่งใด หม่องหั้นละจ้า อยู่หม่องใกล้ๆล้อรถไถ ฮอยล้อรถนั่นนะ ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า มาฮอดแล้ว อยู่ใต้ต้นสนน้อยจ้าหม่องเนี่ย ขาอวบดีดีพี่น้อง เพิ่นนั่น เพิ่นอยู่ใต้มอดนะ ดอกบ่ใหญ่ก็ซ่าง ว่าแต่ขาใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่เพิ่นน่ะ เบิ่งขาเพิ่น โอ้ น้อยเกิน อันนี้เด้อซั่น เป็นจั่งใด เอาได้บ่นี่ อุ้ย สองดอกพุ้นตั๊วนั่น ไปเบิ่งดูเอาได้บ่ โอ้ โอ้ เอาได้แต่อันนี้ล่ะพี่น้อง นั่นบางแตก อยู่เหง้าต้นสนเด้นี่ สองดอกนี่ อากาศเย็นเย็นจ้ะ กำลังเริ่มเย็น ฝนก็บ่ตก แต่ว่าเพิ่นยังซุ่มอยู่ ชื้นอยู่นะจ้ะ เพิ่นอยู่ เพิ่นมีมอดเนาะ เพิ่นก็เลยได้เจริญเติบโตขึ้นมาอีกตัวนี้ บ่ทันได้ไปเบิ่งหม่องที่อันยายแอ๋วถ่ายวิดีโอลงงามๆ ไปอยู่ บ่ทันได้ บ่ฮู้ว่าเพิ่นทันได้ใหญ่บ่จ้ะ ไปบ่ทันได้ฮอด โอ้ นี่หักแล้ว นี่เด้อสิ โอ้ พี่น้อง ขาแหม คือเป็นจั่งซั้น โอ้ย ถืกหยังเตะเนี่ย เอาโลดละ โอ้ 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 น้อยอยู่ สิได้ใหญ่อีกบ่บุพี่น้องเอ้ย หนาวเย็นแล้วจ้า มีแต่สิเป็นน้ำแข็งบาดเนี่ย เป็นน้ำแข็งมันก็สิมิดซีรีแล้วจ้า เข้าไงเบิดละเห็ด เน่า เน่าตายเบิดแล้วจ้า ขาใหญ่ นี่จ้าพี่น้องหม่องนี้ละหม่องที่ยายแอ๋วว่าหม่องงามๆนะจ้า กำลังใหญ่ขึ้นมาพอเอาแล้ว ได้ยินเสียงหยังบ่จ้าพี่น้องบ่ฮู้ว่าเขาอยู่ในวิดีโอยายแอ๋วบ่เสียงกวางเสียงเก้งน้อยฮ้องเด้อนะจ้า นี่จ้างามงาม เก็บเอาโลดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าน้อยหลายก็บ่เอาคือเก่าล่ะจ้า บ่ทันได้เย็นหลายก็เพิ่นก็อาจสิได้ใหญ่ขึ้นมาอีกเนาะ โอ้อันนี้ก็น้อยอยู่ ไว้ถ้ามาเล็มอีก โอ้ตำดอกน้อยจ้อย ขึ้นมาทั้งดอกน้อย เป็นกอแม่เพิ่นเป็นกอแม่จ้ะนี่คือกันพุ่นน่ะ เป็นกอเป็นกอแล้วเบิ่ง เอากันแน่หักแล้ว ก็สีเครื่องซั่น เอานี่ก็น่า เบิ่งห้อยขา เฮ้ยข่อยตื่นหมดก็ว่ามันเสียงอิหยังว่าหั้นบ่ได้มันหมาย่างเข้ามาส่องเบิ่งข่อย หมาเขาก็หูดีดังดีเนาะพี่น้อง เฮาอยู่ในป่าฮกปานใดก็ฮู้เด้อเดี๋ยวนี้ว่ามีคนแล้วเบิ่ง ขาแม่สะออนแท้ จกเอาเหงาขาจักบาทได้เพียงนะ <laughs> สะออนขาเห็ด โอ้ พุ่นน่ะ มันธรรมดาเด้นี่พุ่นน่ะ ดอกน้อยๆหนึ่งขาบักใหญ่เลย เอาขาดจ้อย หลายแต่ขาด โอ้อันนี้ขาจ้อย โอ้ ใต้ๆนี่ก็มีใต้ง่าสน คันแม่นเพิ่นบ่ได้มาบุกมาลุยหม่องนี้มันคือสิขึ้นหลายแต่ปีนี้พี่น้อง เต็มเดิ่นแท้ๆแล้วข้อยว่า อุ๊ตายขาดจ้อย อันนี้ได้เปิดหาใต้ง่าสนเด้อจ้ะ ง่าสนที่เพิ่นนั่นพังลงตัดลงนั่นนะ นี่จ้ะกองอยู่เนี่ย อย่าขาดเด้อ นี่ แต่เบิ่งอันนี้น้อยอยู่ติ น้อยคือมัน อู้ว่ามันน้อยเพิ่นขึ้นหันไปทางนั้น พู้น มันขึ้นชนิดเบี้ยวไหม เบิ่งจ้าพี่น้อง พู้นน่ะ ถ้าบ่แม่นง่าสนแล้วก็ฮอยล้อรถเนาะ ยายแอ๋วว่าคือสิงามนี่คือสิเต็มเดิ่นหมดแล้วนี่ คือดอกน้อยแท้เอาไว้ซะก่อนซะ หาได้ใหญ่ หาได้มาจอบอีกมันหยังนะขาติน่ะ อุ๊ย ได้ดึงเราก็เอาละ พี่น้องเบิ่งขา เบิ่งอันนี้อีกพันหนึ่ง ขึ้นบ่ได้ พี่น้องจ้าเสียดายแท้ พุ่นน่ะ เพิ่นมาเหยียบเบิดเนาะ เพิ่นหันอยู่ทางในเพิ่นจักสิเอาได้บ่ได้จ้าเห็นบ่จ้าขาวๆพุ่นน่ะ น้อยบ่น้อยอยู่จ่อยพร้อม โอ้ มาจ่อยจ้ะ พี่น้องแล้วเบิ่ง เอาบ่ฮะ เอาก็เอา เอาโลดละ เบิ่งขาดูบ่นะ หม่องนี้ ฮอยถืกเพิ่นเหยียบ แม่นเพิ่นเข้ามาขี้มาเยี่ยวอยู่ในนี่พร้อมมันติ <laughs> ยายแอ๋วก็ว่าไปซั่นล่ะพี่น้อง แล้วเพิ่นมาตัดป่าเนาะ ไผสิฮู้เนาะพี่น้องเนาะ เอาบ่ฮะ อ๋อ เอาแล้วเนาะ หักแล้วว่ะ เอาก็เอา โอ้ ขาจ่อยแท้อยู่หม่องนี้แหม ขาจ่อยบ่อยากได้ปานใดนะ เพิ่นแตกหัก ยามไปล้างก็หักมุ่นหมด เห็ดแตรขาเหลืองอยู่นี่ก็มีจ้า แล้วเบิ่ง แล้วเดี๋ยวสิเก็บเอาดอกใหญ่ๆก่อน โอ้ เบิ่ง ฮอยหัก ดอกใหญ่ๆพะนะ คือมีหน่อยจะสามดอกนึงที่ดอกใหญ่อะ วางไว้ก่อน โอ้ ขาจ่อยอีกแล้ว กอนี่ที่ยายแอ๋วจ่งไว้เด้เนี่ยพี่น้อง มื้อนี้ยายแอ๋วสิหยุมเอาเด้อค่ะ สิเอาหมดกอนี่เลยเนี่ย สิเบิ่งหม่องใดล่ะขาเพิ่น โอ้ ขาดซะเนาะ นี่จ้ะ ว่ามันสิขาใหญ่บ่ใหญ่ โอ้ แล้วเบิ่งสปอร์ออกแล้ว จนว่าสปอร์ออกก็ตัวนี้ โอ้ นี่ทรงขาใหญ่อยู่ แม่นอีหลี พุ้นนะจ้ะ อยู่ใต้ไม้อะ ใต้มอดใต้ไม้ แบบนี้แหม สุดยอดเลยพุ้นนะ พี่น้องแล้วเบิ่ง ขึ้นเป็นกอก็มีอยู่เหง้าไม้แม่จ้า แล้วเบิ่ง ยายแอ๋วสิเอาเป็นกอได้อยู่บ่นี่ บ่เคยพ้อแบบนี้จักเทื่อเด้นี่ บ่เคยพ้อแบบเป็นกองามๆจั่งซี้นะจ้า ป๊าด ปะติโท ปาสะโถ ครั้งแรกในชีวิตที่พ้อแบบนี้เนาะ งามคักแหม ขอช็อตละบาดเนี่ยแม่ยายแอ๋วอะ นี่จ้าพี่น้อง หลายทั้งขี้เงี่ยทั้งมอดทั้งเห็ด ยายแอ๋วก็สิตัดขาใส่กระจาดกันเด้อจ้า นี่เด้อจ้าพี่น้อง เห็ดที่ยายแอ๋วได้คลิปนี้ ได้เห็ดหนังไก่สองชนิดสองพันธุ์จ้า อันนี้อันพันธุ์นี้ยายแอ๋วแวะเก็บอยู่อันหม่องหนึ่งก่อนสิมาฮอดหม่องเก็บพันธุ์นี้เด้อจ้า ก็ได้อยู่หม่องละสองสามดอก ก็ไคแน่อยู่จ้านี่ สิหมดหน้าหมดยามเพิ่นแล้วก็ยังมีเก็บไปเรื่อยๆอยู่ บัดนี้ยายแอ๋วก็สิได้จบคลิป สิได้ขอลาไปอีกแล้วจ้าคลิปหนึ่ง ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่มาเบิ่งคลิปติดตามเป็นกำลังใจซอยยายแอ๋วหัวเถิกๆ เว้าหลายๆ ช่องน้อยๆ ขอให้พากันสุขภาพดีแข็งแรงสุผู้สุคน จั่งพ้อกับยายแอ๋วได้อีกคลิปหน้าเด้อ โชคดีจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ